เด็กหนุ่มจากนครสวรรค์เดินตามหาฝันในเมืองกรุง หนึ่งในผู้เล่นที่ผลงานดีในระดับ Thaileague 3 ลิปวีรพงศ์อ้นเพียรกองหน้าวัย 24 ปี เลขาเดมาเล่าให้ฟัง เด็กน้อยจากโรงเรียนกีฬานครสวรรค์ที่เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ตอนม.4 เข้าสู่ระบบการฝึกซ้อมที่หนักจนถึงม.6 ภายใต้การดูแลของโค้ชปิยพงษ์ภูคัง และสนองแต่งงาม ผลงานที่ดีที่สุดพาโรงเรียนกีฬานครสวรรค์เลื่อนชั้นถ้วยกอกรมพระ และรองแชมป์กีฬาแห่งชาติและจบการศึกษา จากนั้นด้วยความที่เพื่อนๆไปคัดนอร์ทกรุงเทพลิฟก็เฮโลไปตามเพื่อน คัดครั้งแรกไม่ติด แต่คัดอีกครั้งก็มาติดจนได้ในทุน 100% ของนอร์ทกรุงเทพนี่คือประตูบานแรกในระดับฟุตบอลอาชีพ Thaileague 3 ที่มีโค้ชแบงค์ดำรงศักดิ์บุญม่วงเป็นกุนซือใหญ่ ทางบ้านลิฟไม่ได้ร่ำรวยและไม่ได้จน มีรายได้พอประมาณ แต่เจ้าตัวอยากจะเล่นฟุตบอลอาชีพ คุณพ่อเสียไปแล้ว เหลือเพียงแค่คุณแม่คนเดียวที่รับจ้างทั่วไปในจังหวัดนครสวรรค์ ลิฟเล่นปีกเล่นแนวรุกเป็นนักเตะที่มีความเร็ว จึงเป็นตัวเลือกแรกๆกับการเป็นอาวุธของนอร์ทกรุงเทพ ลิฟรับใช้นอร์ทกรุงเทพมาแล้วปีนี้เป็นฤดูกาลที่ 5 ยิงไปแล้ว 34 ประตู เป็นตัวหลักมาตลอด เพราะคัดมาแล้วก็ต้องใช้ ซึ่งผลงานการทำประตูดีขึ้นมาทุกปี เริ่มจากปีละ 4 ประตู ขึ้นมา 5 มา 7 และล่าสุดปีนี้ ครึ่งทางทำไปได้แล้ว 9 ประตู รวมทุกรายการ เข้ามาเล่นแชมเปี้ยนลีกทุกปี 4 ปีติดต่อกันปี 2020 จบรองแชมป์โซนกรุงเทพ รอบแชมเปี้ยนส์ลีกจบอันดับ 5 ไม่ประสบความสำเร็จ ปี 2021 จบรองแชมป์โซนกรุงเทพ รอบแชมเปี้ยนส์ลีกจบอันดับ 3 โดนกระบี่ยิง 2 ลูกท้ายเกมอดเลื่อนชั้นในทันทีบาท ปี 2022 จบแชมป์โซนกรุงเทพ รอบแชมเปี้ยนส์ลีกจบอันดับ 4 ปีนี้ออกเสมอเยอะเสมอถึง 3 เกมทำให้พลาดไปอีกปี ปี 2023 จบรองแชมป์โซนกรุงเทพ รอบแชมเปี้ยนส์ลีกจบอันดับ 3 ที่ต้องลุ้นถึงนัดสุดท้ายแต่ก็กินแห้วเหมือนเดิมส่วนผลงานในปี 2024/2025 เปลี่ยนชื่อโซนเป็นโซนกลาง จบเลกแรก นอร์ทกรุงเทพจบอันดับ 3 ห่างจากฝูง 3 แต้ม ยังคงอยู่ในเส้นทาง และยิงไปแล้ว 6 ประตูในลีก เป็นรองต่างชาติในทีม คือโมฮัมเหม็ดที่ยิงไปแล้ว 8 ประตู ส่วนผลงานในระดับอุดมศึกษา เป็นแชมป์กีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 48 ดอกจานบ้านเชียงเกม และแชมป์ฟุตบอลอวครั้งที่ 2 ที่เป็นระดับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศแข่งกัน ลิฟเล่าให้ฟังตามประสาเด็กบ้านนอกที่เข้ามาเล่นฟุตบอลในกรุงเทพ ปีแรกตื่นเต้น ไม่เคยเล่นฟุตบอลอาชีพ ตัวเล็กๆ จึงขยันซ้อมหนัก ยิ่งไปเล่นในรอบประเทศก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ เคยผ่านการร้องไห้เสียใจกับผลการแข่งขันที่คาดหวัง เมื่อผ่านมาปีที่ 2 ปีที่ 3 จนมาถึงปีที่ 4 ที่กลายมาเป็นพี่ใหญ่ของทีม เข้าใจระบบฟุตบอล เข้าใจแท็กติกโค้ชทุกอย่างแล้ว และจะหมดสัญญาในปีนี้ การเป็นพี่ใหญ่ในทีมก็ต้องบอกต้องสอนรุ่นน้อง ซึ่งที่นครสวรรค์ซ้อมหนักมาที่นี่ก็ซ้อมหนักทำให้ปรับตัวได้เร็ว และเป็นนักฟุตบอลต้องมีวินัย ตื่นเช้ามาเล่นฟิตเนสเพื่อให้ร่างกายหนาขึ้น ซ้อมให้มากขึ้น หลังซ้อมเสร็จก็ซ้อมต่อในสิ่งที่ขาด ซ้อมยิงประตู ไม่กินน้ำอัดลม ดูแลร่างกาย ส่วนเรื่องอนาคตอยากไปเล่น Thaileague สักครั้ง ทีมชาติก็ยังเป็นความฝันอยู่เช่นกัน ก่อนจะจบการศึกษา เป้าหมายคืออยากพาทีมเลื่อนชั้นในปีนี้ทำผลงานของสโมสรให้ออกมาดีที่สุด เพราะพลาดมาตลอดและเกือบที่จะทำสำเร็จ นี่คือชีวิตของนักฟุตบอลคนหนึ่งที่เห็นมาตั้งแต่เด็กจนพัฒนามาถึงในระดับหนึ่งที่มีไอดอลคือคริสเตียโน โรนัลโด ผ่านการผิดหวังมาตลอด 4 ปีก็ว่าได้ ฟุตบอลก็ยังคงต้องฝึกซ้อมพัฒนากันต่อไป ลิป วีรพงศ์ อ้นเพียร หนึ่งในตำนานของนอร์ทกรุงเทพ 4 ปี 4 แชมเปี้ยนส์ลีก